เอ่อวันนี้ผมจะมาวิ่งเอ่อโค้ด
เออ
ข้างล่างนะครับผม
คน
แต่ว่าต้องใช้เครื่องแรงๆนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนถ่วงเวลาไว้ อันนี้ คนที่วิ่งตรงไหนวะอ่าข้างล่างมาเก็บมาสองจุด อ่าเสร็จแล้วเราพอถึงตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเรา เลี้ยวมาตรงนี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บเพื่อนรับให้เพื่อนรับเลย พอเพื่อนรับเสร็จปุ๊บอ่า จะมีจุดนี้จุดหนึ่ง อ่าแล้วเราก็วิ่งจุดนี้เลยที่เหลือเราก็ตรงยาวไป
เอาไม่ได้ เดี๋ยว
อ่าตรงยาวไปเลยครับ เส้นตัวเลี้ยวขวาเพื่อตรงไปเอ่อวิ่งเส้นล่างเลย ที่เหลือไม่ต้องไปสนใจอะไรอ่าวิ่งเส้นล่างไว้
ไม่มี
มา โอเคครับที่เหลือก็วิ่งเส้นล่างผมนี่ก็ไม่รู้อะผมก็รู้แค่เนี้ยแต่ว่าการวิ่งจุดอ่าต่อไปก็คือ จะมาสอนเอ่อ จะพูดยังไงดี สอนเป็นแบบ เออช่างมันเถอะเออลอง ลองใหม่ลองใหม่ พอคนวิ่งล่างเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ
ออน
เนี่ย วิ่งข้างล่างเสร็จปุ๊บมามาตรงนี้นะ นี่ตรงนี้อ่าขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ เรา พอขึ้นมาเรื่อยๆเสร็จปุ๊บอ่าตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอย่างนี้ เข้ามาแล้วก็เลี้ยวอีก เส้นชัยอยู่ตรงนี้อ่ะ นี้เลยตรงมหาลัยเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วครับเรียบร้อย เรากดลาวเสร็จปุ๊บอ่ะถ่วงเวลาไว้ เนี่ยคนคนที่วิ่งเส้นล่างอ่ะถ่วงเวลาเขาปุ๊บพอถึงตรงนี้ใช่ไหมอ่ะตรงมหาลัยตรงเนี้ย ปุ๊บอ่า เรากดรับ แล้วเพื่อนก็จะมาถึงตรงนี้ เงี้ยจะมีจุด อ่าตรงนี้มีจุดนะเห็นนะ เสร็จแล้วก็วิ่งตรงมาขึ้นสะพานแล้วก็ลงมา แล้วก็วิ่งเก็บเลยครับเนี่ย
เอากระเป๋า
อ่าแล้วก็ที่เหลือก็ตามที่ผมบอกเลย ส่วนคนที่วิ่งข้างล่างเส้นล่างใช่ไหมให้เก็บสองจุดนี้
เห็นอ่ะเก็บไม่มี
สองจุดนี้สำคัญวิ่งเส้นล่าง ส่วนคนวิ่งเส้นบนนี่เก็บตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวมา นี่นี่เข้างี้ เข้ามาเข้ามาตรงนี้เออแล้วก็ ทางนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนี้อ่าเดี๋ยวโค้งงี้อ่ะพอเข้าตรงนี้หนึ่งทีแล้วก็ตรงยาวเลยครับตรงนี้ ตรงนี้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  ตรงนี้ ตรงนี้สำคัญนะเก็บจุดนี้จุดเดียว
ต่อ
เดี๋ยวเข้านี่เลยแล้วก็ตรงมา ปุ๊บ อ้อมเป็นสี่เหลี่ยมวิ่งมาลงล่างนี่เก็บจุดนี้ต่อ แล้วก็วิ่งมาตรงยาว แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นบนนี่เก็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สนุก
ตรงนี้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 อ่าแล้วตรงนี้แล้วก็ลงมาเก็บตรงนี้ นี้ แล้วก็เส้นชัยจบครับผม
แอน
จบบริบูรณ์ ลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม